สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Arena Breakout นะครับทุกคนซึ่งเป็นที่ผมเล่นบ่อยมากเลยนะครับช่วงนี้แล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ในเซิร์ฟ beta นะครับทุกคนจะเห็นแบบว่าเป็นรายน้ำอะไรเงี้ยซึ่งที่คลิปออกไปนะครับก็น่าจะอัปเดตแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วมี map มาใหม่นะครับ map ท่าเรือนะครับทุกคนนี่นะ map ท่าเรือเราสามารถไปฟาร์มใน map นี้ได้ซึ่งคอนเทนต์วันนี้ของผมนะครับผมจะมาแต่งปืนของผมเองนะครับทุกคนผมจะแต่งแบบของผมเองเลยตอนนี้เสื้อผ้าผมหายหมดนะครับเพราะว่าไปเล่นแตกมา <laughs> มันโหดกันมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีปืนอะไรที่แบบว่าน่าเล่นบ้างนี่นะครับทุกคนก็จะมีปืนหลายรูปแบบเลยแล้วแต่เราจะเล่นปืนอะไรนะครับทุกคนเราสามารถแต่งปืนเป็นของตัวเองได้ด้วยเราจะใส่แม็กหรือใส่อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอแต่งปืนแล้วก็ใส่เซตของผมก่อนนะครับทุกคนนี่ถ้าเราจะซื้อนะครับทุกคนผมเล่นเป็นปืนสกานะครับทุกคน เราต้องมาหาของที่แบบว่าเชื่อมต่อกับปืนนี้ได้โหอะไรวะเนี่ยของแต่งแพงมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะซื้อนี้ละกันกีฟอันนี้13,000เรียบร้อยโอเคเราจะซื้ออย่างอื่นอีกผมชอบอันนี้โฮโรงั้นผมเอาโฮโรไปอีกหนึ่งอันนะฮะแล้วพานท้ายเอาอันนี้ดีกว่านี่แพงเลยคือเรามีตังค์เป็นล้านนะ เราจะแบบจะซื้ออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย magazine เหรอ เอาไหนดีวะ magazine เอานี้เลยปะ100 นัด <laughs> magazine 100 นัดไปดิจัดไปดิ2 อัน ตังค์ผมเหลือ700,000นะครับผมใช้การที่แบบว่าแต่งไอ้ปืนเนี้ย <laughs> เยอะมากแล้วของที่ผมซื้อมาแต่งนะทุกคนดูดิทุกคนดูดิเยอะมากอะทุกคนเห็นแบบเป็นตัวงงไหมคือเนี้ยคือของที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะแล้วแบบว่าเราต้องใส่สกานะ <laughs> ทุกคนดูดิ <laughs> ผมใส่แบบว่าสกาเล็กมากอ่ะดูก็เรียกอะไร magazine ป่ะใส่ magazine ไปอันเดียวคือแบบ <laughs> อย่างเล็กโอเคนะทุกคนตอนนี้ผมนะครับแต่งปืนสกาของผมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเอาเป็นประมาณนี้เลยกัน <laughs> ก็บอกแบบเล็กมากอ่ะเล็กเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> ของที่ผมใส่นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่เลยประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะครับว่าสกากระบอกเนี่ยทุกคนมันจะเฟี้ยวขนาดไหนดูดิผมแต่งตัวเต็มจัดอ่ะคือพร้อมอ่ะอันนี้มันคือสกาจริงๆเหรอวะเนี่ย <laughs> รูปร่างมันไม่ใช่เลยเนี่ยคือแบบเราแต่งจนแบบจะมันไปเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้อะโอเคซึ่งเราจะเล่นด่านท่าเรือนะครับมาดูซิว่าเราสิแตกหรือเปล่าเกม Arena Breakout เนี่ยนะครับทุกคนเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะครับเป็นระดับแบบ next gen อะไรอย่างนี้เลยนะภาพสวยถ้าทุกคนดูดีๆนะครับภาพสวยมากจริงๆและเป็นเกม FPS นะครับทุกคนที่แบบเกือบสมจริงนะแต่ที่จริงแล้วอ่ะนี่มันมีลายน้ำนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัว beta นะครับ แต่ก็มันก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะมาทุกคนมาลองดูนะครับว่าสกาที่เราแต่งมานะครับมันจะเป็นยังไงวันเนี้ยผมจะไปที่อันตรายเว้ยนี่เลยคือข้างหน้าตรงข้างในเลยผมว่านะข้างในนี่เลยโอเคผมจะไปที่อันตรายนะครับแล้วผมก็จะยิงให้หมดเลยถ้าผมตุยก็ไม่เป็นไรนะครับตังเรามีเป็นล้าน <laughs> ตังมีเป็นล้าน เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิงตรงนี้อยู่ไหนน้องผมว่าอยู่ข้างในยังไงก็อยู่ข้างในว่ะทุกคนจริงๆอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน เนี่ยมันแบบว่ามันค่อยๆสว่างนะครับคือแบบมันปรับตาแบบว่าเหมือนอันนี้เลยอะของจริงเลยไปเล่นพูก่อนไหมเรา <laughs> เล่นพูก่อนไหมก่อนไปยิงเฮ้ยนี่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  นี่นี่ยิงแล้วยิงแล้วหนึ่ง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 แตกหนึ่งโอเคอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับบักเอฟมันไม่ได้มานะครับทุกคนโอเคยิงเรียบร้อยนะครับทุกคนแตกสองโอ้ยข้างใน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  มาดิน้องมาตรงนี้มันอันตรายนะครับคนมันเยอะ เก็บไปสิเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพิ่งมาแล้วเราโดนนะเนี่ยขอค้นตัวหน่อยนะครับนี่คือปืนมันนิ่งมากเลยอ่ะจริงๆทุกคนนิ่งจัดเดี๋ยวผมจะหยิบไอ้พวกนี้เลยนะครับเพราะว่าเพื่อเราได้เปลี่ยนปืนเพราะว่าเราเอากระสุนมาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมาเพื่อน แสงแสบตาจังวะ ดูดีทุกคน เหมือนแบบเห็นบอลได้ขาวแล้วกำลังจะเดินขึ้นไปอะไรเงี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงสว่างจัดแล้วเพื่อนทำอะไรอยู่วะทำตู้เซฟเหรอมันมีอะไรเหรอเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้เหมือนผมไปใกล้ไฟเขานะแล้วก็โดนอะไรก็ไม่รู้อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่อยากอยู่ใกล้อ่ะมันสว่างเกินไปอ่ะเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้อีกนะมันเป็นเกมมือถือนะครับเกม Arena Breakout นะทุกคนโหลดเล่นได้ผมว่าน่าจะข้างหน้าจริงอันนี้เรื่องจริงเลย ไม่น่าใช่ละไม่น่าใช่เรื่องจริงละอ๋อตรงนี้เป็นที่แบบว่าซักผ้าอาบอบนวดอะไรอย่างงี้โอเคเฮ้ยมีอะไรให้เก็บไหมครับแก้วเคลือบพี่นี่กี่บาทอ่ะผมอยากรู้อ่ะมันขายได้ปะราคา400โอ้โหตังเรามีเป็นล้านแต่มันขาย400โอเคเดี๋ยวเราจะมาชั้น2กันนะมีคนหรือเปล่า ใจเอ๋ ไม่มีว่ะใจเอ๋หวัดดีเฮ้ยไม่มีใครเลยเหมือนจะไม่มีใครมาที่อันตรายนะครับทุกคนหายไปไหนกันหมดวะเฮ้ยอะไรอ่ะคอมพิวเตอร์ PC อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบเราน่าจะเก็บดิสว่ะฮาร์ดดิสอะใช่ปะเฮ้ยสายไฟถ้าผมจำไม่ผิดราคา400 <laughs> ทำไมพี่วินบอก 4,000 วะ อันนี้ 1,000 หรอเก็บแล้วเก็บของไปขายนะครับที่อันตรายผมว่ามันน่าจะของดีนะเฮ้ยข้างนอกมีปะ เฮ้ยเพื่อนเราโดนยิงปะน่ะเฮ้ยกล่องอะไรเปิดได้ไหมอ้าวเปิดไม่ได้พ็อป <laughs> มันคือพ็อปอะไรวะเนี่ยถ้าเปิดได้น่าจะมีของดีอะผมบอกเลยจริงๆเฮ้ยกล่องอาวุธยาวผมว่าน่าจะมีอาวุธที่มันแบบดีเชื่อผมป่ะทุกคน ไม่น่าจะมีอาวุธแล้วแหละผมพูดเล่นไปงั้นแหละ <laughs> อะไรวะเนี่ยมันคือปลอกเก็บเสียงโอ้เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงมันใกล้จังอะผมว่าผมไปบู๊ดีกว่าผมไม่ฟาร์มละทุกคนผมไม่ฟาร์มละผมจะไปบู๊เลยอยากยิงอะอยากยิงอะ เฮ้ยโอ้นี่ยิงกันข้างในยิงกันข้างในยิงกันข้างใน อยู่ไหนจ๊ะ เพื่อนเก็บหมดแล้วมั้งเนี่ยไม่อยู่ในห้องนี้ปะทุกคนใช่ปะ ไม่มีอ่ะน่าอยู่ข้างหน้าเราหรือไม่ก็อยู่ข้างนอกอีกฝั่งหนึ่งผมว่าข้างนอกผมว่าข้างนอกจริงหวัดดีเล็งเลยเล็งเลยทุกคนเล็งรอเล็งรอเล็งรออ้าวไม่มีแล้วมดตัวไหนมันยิงกันนะ เนี่ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยมันสีแดงๆกันทุกคนมันฟังเสียงได้เว้ย มาให้พี่ ยิงซะดีๆเฮ้ยข้างหลังก็มีเฮ้ยข้างนี้นี่นี่นี่เหมือนผมเห็นมันผมเห็นนี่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 ปะนี่ปะนี่ปะอ้าว <laughs> ลากหัวคมคมเฮ้ยนี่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 ได้อีกนี่คนนี่คนนี่คนนึงเฮ้ยเป้านี้มันเล็งยากจังเหมือนผมไม่ได้ใส่มาหรือเปล่าหูผมลืมใส่โฮโรมาขอค้นหน่อยจ้า <laughs> เราต้องว่าแบบว่าค้นตัวอย่างนี้ได้เลยนะ เฮ้ยมีคน อยู่ตรงนี้อีกข้างหน้าเราเลยข้างหน้าเราเลย ไหน พี่อยู่ไหนกันนะครับพี่ผมมันอยู่ข้างในอยู่ข้างในไหนล่ะน่าจะข้างนอกนี่แหละแต่ปืนใจดีมากสมแล้วที่เป็นของที่ผมแต่ง <laughs> อย่างอวยอ่ะ เฮ้ยนี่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  นี่นี่เป็นไงเลยเป็นไงเลยจะโมซ่ากับพี่อยู่น้องมีอีกไหมตรงนี้ผมเน้น kill แล้วนะผมจะไม่เน้นฟาร์มแล้วนะ ผมจะเน้น kill แล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถออกไปข้างนอกได้นะครับทุกคนถ้าใครมาเล่น map นี้นะ map ท่าเรือนะครับนี่นะมันสามารถออกตรงนี้ได้แต่ผมจะยังไม่ออกผมจะยิงให้สุดแล้วหยุดที่แจกของอยู่ไหนนี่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 เฮ้ยหลังป่ะหลังป่ะหลังป่ะ มันหลังยิงโอ้โหนี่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 ทุกคนยิงดิมาดิมาดิน้องมาดิมาดิมาดิฮ่า น่าจะตุยผมไม่รู้นะครับว่าผมคิวไปกี่ตัวแล้วตอนนี้นั่นน่ะสิกี่ตัวแล้วขอฮิวก่อนนี่นะทุกคนเราสามารถกดทางซ้ายบนได้นะเราดูแบบอกหรืออะไรอย่างงี้ได้นะแล้วเราก็รักษาได้เลยถ้าเราโดนยิงอะนะแต่ว่าเกาะผมแบบอย่างดีอะยังไงเขาก็ยิงผมไม่เข้าเว้ย เฮ้ยมีคนใกล้ๆมีคนใกล้ๆมีคนใกล้ๆ ข้างในปะ ข้างในกับข้างนอกเหรอ นี่ไงน่าจะข้างหน้านี่แหละ หวัดดี หวัดดีแถวนี้แถวนี้แถวนี้อยู่ไหนกันเอ่ยมันอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยนี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยข้างหลังมีไหมข้างหลังมีไหมไม่มีโอเคไรโหดเหมือนกดคน ผมว่าเปิดไปข้างนอกเจอยังไงก็ต้องเจอละเปิดโอ้โห <laughs> มันล็อกอยู่ดีว่ะแล้วจะไปยังเอ้ยใครยิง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 ใครอ๋ออยู่ข้างบนมาหุ้ยปืนนิ่งมากหุ้ยปืนนิ่งเกินไป อย่างงี้ใครจะเล่นกับผมเนี่ยผมว่าผมต้องหาทางออกไปจากตรงนี้แล้วก็ไปโอ้ยมึงใครเนี่ย <laughs> คิดจะมาเธอก็มา เช็คกระสุนก่อนน้อยกว่าครึ่งวะกระสุนแล้วน้อยกว่าครึ่งนึงแล้วอะอยู่ไหนกันจ๊ะ เฮ้ย ข้างหลังเฮ้ย ใครยิง ใครยิงวะ เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะข้างบนเหรอ โอ้ตรงนี้โอ้โห มาน้องมาน้อง โอ้โหกระสุนหมดทุกคนกระสุนหมดขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนไม่พกแม็ปที่ใช้ได้โอ้โหลืมเอามาลืมเอามาขอยิงหน่อย โหปืนเฮ้ยปืนนี้มันลั่นจังอะมันดีขึ้นฟ้าเลยนะเมื่อกี้อ้าวตุยแล้วเหรอ ตายแล้วโลปืนนี้เราไม่ได้แต่งอะไรนะครับทุกคนก็คือเราก็ไปเก็บมานะปืนนี้ เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ทางขวานี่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  หวัดดี อยู่ไหนล่ะจ๊ะ เฮ้ยเห็นหัวแวบเห็นหัวแวบเรียบร้อยโอ้โหกลางกระหม่อมคือตอนนี้ผมจะล้างเผ่าพันธุ์แล้วอะที่เนี่ย <laughs> ที่นี่ผมคุมไงก็บอกว่าพี่คุมไงน้องก็บอกพี่คุมไงน้อง เฮ้ยใครอะ เนี่ยทำไมชอบมา jump scare หือเฮ้ยผมลืมเอาแม็กมาหรอ ก็มานี่หว่าก็เนี่ยโอเคทุกคนเราเล่นปืนเดิมของเราได้ละโอเค ผมชอบอะปืนเนี้ยยิงปรึ๊ดดูดิ ของแต่งโหดมีใช้ไปกว่าครึ่งอ่ะอันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวดูสุขภาพก่อนสุขภาพตอนนี้นะครับเราไม่มีอะไรบาดเจ็บเลยนะครับทุกคนและทุกคนสังเกตด้วยนะครับผมแบบว่าเป็นปืนที่ผมแต่งหน้านะก็คือเราแต่งได้ประมาณ700กว่ารูปแบบเลยอ่ะคือเยอะมากอ่ะทุกคนอยากแต่งยังไงก็แต่งได้เลยมีปืนหลายก็บอกเลยนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมเลือกเป็นสกาแล้วกัน เฮ้ยข้างหลังมาดิน้องโอ้โห ทุกคนเอาไปแต่งตามผมได้จริงๆโอเคเดี๋ยวผมจะออกไปจากตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็คือทางออกของเราเราไปทางออกตรงหนึ่งดีกว่าเนาะ คือตอนแรกผมมาผมก็งงนะว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนที่จริงแล้วมันอยู่ตรงข้างล่างนะตรงท่อระบายน้ำนะครับทุกคนถือมีดวิ่งดีกว่าเพื่อการที่เราจะได้วิ่งไวอันนี้ก็คือเทคนิคหนึ่งเทคนิคนะซึ่งไอ้มันบอกนะถ้าบอกผิดก็คือไปว่ามันได้โอเคอยู่ตรงนี้นะครับไปครบ10วินาทีมาดูว่าผมได้กี่คิว น่าจะ100นะ100 คิวตอนนี้นะครับทุกคนมูลค่าทรัพย์สินนะ20,000นะเราเก็บมาได้20,000น่าจะเก็บพวกปืนหรืออะไรประมาณเนี้ยเราฆ่าไป18ตัวโอ้โห18เลยโอ้เฮ้ยเพื่อนเรากำลังต่อสู้อยู่อ่ะ <laughs> สู้ๆด้วยเพื่อนโอเคนี่ก็คือเป็นของที่เราเอาไปนะครับทุกคนเฮ้ยแต่ปืนผมโคตรดีอ่ะจริงๆปืนผมดีมากเว้ยซึ่งท่าเรือนะมันจะมีอยู่ประมาณ2 map นะครับก็คืออันแรกก็ท่าเรือเนาะอันที่2ก็คือแบบว่าพื้นที่ล็อกดาวน์นะทุกคนแต่เมื่อกี้ผมเล่นท่าเรือไปนะแต่ว่ามี map อัปเดตมาก็คือ map ท่าเรือนั่นแหละถ้าใครจะเล่นก็ไปเล่นได้นะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับทุกคนผมสนุกมากจริงคือแบบถ้าเป็นปืนที่เราชอบอ่ะมันก็แบบเราก็ชอบอ่ะทุกคนเห็นไหมแบบยิงอย่างนิ่งอ่ะโอเคถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับหรือไม่ก็โหลดใน Play Store หรือ App Store นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ ฮิ